สีหศักดิ์ลั่น ถ้ากัมพูชาตั้งใจยิงยุยง รุกล้ำอธิปไตย ไทยพร้อมปกป้อง นายสีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังกัมพูชายิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้ามาที่ฝั่งไทยเมื่อค่ำของวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา ว่าขณะนี้ยังมีช่องทางการพูดคุย ประเด็นสำคัญจะต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน นอกจากนี้นายสีหศักดิ์ยังตอบคำถาม ว่าขณะนี้สามารถให้ความมั่นใจกับประชาชนได้หรือไม่ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ซึ่งจะมีการเลือกตั้ง จะไม่มีเหตุการณ์นายสีหศักดิ์ระบุว่าเราต้องคุยกับฝ่ายกัมพูชาว่าจะต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์ ต้องการให้หยุดยิงอย่างยั่งยืนจริงๆ เพื่อที่จะได้เดินหน้าในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ ส่วนการที่ฝั่งกัมพูชามีการเสริมอาวุธ เสริมกำลังทหารขุดคูเลต นายสีหศักดิ์ยืนยันว่าเราติดตามอยู่ว่าเขาทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นการลุกล้ำอธิปไตย หรือหากเกิดเหตุการณ์อะไรที่จงใจ เราก็ต้องมีปฏิบัติการของฝ่ายไทย พบกล่องดำเครื่องบินกองทัพอากาศตกที่เชียงใหม่แล้ว กองทัพอากาศเตรียมส่งให้สหรัฐตรวจสอบหาสาเหตุพลอากาศโทจักรกฤษธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยถึงความคืบหน้าการหาสาเหตุเครื่องบิน เอ ที หก ตกที่เชียงใหม่ว่าทางกองทัพอากาศได้ส่งคณะกรรมการสอบสวนอากาศยาน ทางกองทัพอากาศได้ส่งคณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุด้านนิรภัยการบินลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรก ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานทั้งการสัมภาษณ์นักเรียนการบินที่ร่วมทำการบินและเจ้าหน้าที่ที่หอบังคับการบินรวมถึงตรวจพบกล่องดำของอากาศยานแล้ว เบื้องต้นกล่องดำจะถูกส่งไปยังบริษัทผู้ผลิตในสหรัฐอเมริกาเพื่อตรวจวิเคราะห์ข้อมูลการบินในขณะเกิดเหตุ โดยระยะเวลาในการตรวจสอบขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของข้อมูล เบื้องต้นพบว่ากล่องดำมีความสมบูรณ์ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลขากกต.ขอบคุณกรรมการเลือกตั้งประจำหน่วย แม้ถูกตำหนิแม้มีความผิดพลาดขออย่าเสียกำลังใจนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าขอบคุณกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะท่านทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วแม้จะมีบางส่วนไม่เข้าใจหรือไม่รู้ในบางเรื่องได้ตำหนิเกลียวกราดตั้งข้อสังเกตเพราะมาทำหน้าที่นี้สำคัญกับสำนักงานกกต.ในส่วนนี้เป็นความรับผิดชอบของสำนักงานเองขออย่าให้ท่านเสียกำลังใจส่วนข้อกล่าวหาระหว่างการลงคะแนนและหลังการลงคะแนนเรารับฟังเสมอเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้ดีขึ้นแต่บางข้อกล่าวหาเป็นการพูดลอยๆทำให้ไม่สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปได้